เปลือกกินข้าวสารโบราณว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อัจฉาใส เราก็จิตคิดดูเล่า อย่า รักสั้นนั้นอย่าให้รู้อยู่เพียงสั้น รักยาวนั้นอย่าให้เยินเกินกฎหมาย มิใช่ตายแต่เขา เราก็ตาย แงนดูฟ้า อย่าให้อายแก่เทวดา อย่าดูถูกบุญกรรม ว่าทำน้อย น้ำตาลย้อยมากเมื่อไร ได้หนักหนา อย่านอนเปล่าเอากระจก ยกออกมา ส่องดูหน้าเสียทีหนึ่ง แล้วจึงนอน
อันนี้เป็นการอ่านกลอนเพลงยาวนะคะ ก็คล้ายๆกับกลอนสุภาพเนาะเพียงแต่ว่าคำขึ้นต้น ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ากลอนเพลงยาวเนี่ยจะไม่มีวรรคสดับนะคะ จะขึ้นด้วยวรรคลับเลยเนาะ ทีนี้ มาดูที่ เรื่องที่เราเรียนกันไปเมื่อวันจันทร์นะคะ สรุปนิดนึงเนาะเพราะว่าคราวที่แล้วครูรีบจบไปหน่อยนะคะ เอาลูกเอ้ย แป๊บหนึ่งอีกแล้ว วันนี้เครื่องมีปัญหา <laughs> วันนี้เครื่องมีปัญหาค่ะรอแป๊บหนึ่ง กำลังเปิด PowerPoint เดี๋ยวนะมาละมาละ โอ้กว่าจะได้ อ้าวตัวหนังสือไม่มา ยังไงนะ
งาน
อ่ะ
นี่เปิดการใช้งานมัน อันนี้ใช่ไหม
แล้วอีกอันนึงค่ะ อันนี้ค่ะ
ปิดการใช้งานไปก่อน
ไม่อันเปิดไว้ก่อนอ่ะ
เปิดการใช้งาน
อีกอันนึงอีกอันนึง มีสองอันเนี่ยอันเนี้ย
ไม่เปิดอันเดียวมันก็น่าจะได้นะ
เป็นเพราะมันไม่มีฟอนต์ตัวนี้หรือปะ
พี่ไปทำยังไงมา
เดี๋ยวพี่ไปโหลดก็ได้แป๊บเดียว
ได้ครับ
เด็กๆรอแป๊บ ครูขา แป๊บนึงลูก ไม่เร็วและไม่ช้าจนเกินไป โอ้ยเอาอีกอ๋ออีกตัวนี้หาเอาตัวนี้ออกได้ไหม F
โอเคเปลี่ยนฟอนต์ได้เลยไม่ต้อง
โอ้ย FONT Display Font แต่พี่กดอัดไปแล้วด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ นะ ไม่เป็นไรมันก็ต้องมีปัญหากันบ้างเนาะ ใจเย็นๆรอนะจ๊ะ อ้าว ย่อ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 
กดมาแล้ว ไป
ได้ละ ได้แล้ว ไวเวอร์เวอร์ ต้องปิดแล้วเปิดใหม่ไหม ไม่มา มันไม่มา โอ้โอ มันไม่มา
พี่ก๊อปไปที่เนี่ยฟอนต์เนี่ย
เข้าไปไหนไหน
ก๊อปไป
เอามาไว้นี่นี่
ไม่ก๊อปปี้ก่อนก๊อปปี้ก่อน
อ๋อ copy
ก๊อปปี้
copy
แล้วเราทำ control panel นี่
อ๋อทำอย่าง install ตรงตะกี้ไม่ได้เหรอ
ไม่แน่ใจมัน เนี่ยตรงนี้
ไหนอะ
อันที่สามแถวแรกอันที่สาม
แถวแรกอันที่สาม
ไอ้แถวเนี่ยไอ้คอลัมน์ อันที่สาม
อ๋อมองไม่เห็นโอ้แต่ละ
ฟอนต์
<laughs> นักเรียนหลับกันไปหมดแล้วมั้งลูก
วาง
วางเลยนะ
วาง
วางตรงไหนก็วางเลยนะ เนี่ยมันได้แล้วนะ
มีแค่
yes เหรอ
ครับ
โอเค <laughs> ต้องให้อภัยนะคะครูแบบว่าไอ้มาแล้วอ้าว โอเค มาแล้วโอ้ยกว่าจะได้เรียน <laughs> อ้าวเมื่อวันจันทร์ที่ครูสอนไปก็คือสอนเรื่องของการอ่านออกเสียงบทร้อยกองเนาะที่เราควรจะรู้จักนะคะที่มันมี อยู่ในชั้นม.3 ก็จะมีการอ่านออกเสียง อะไรบ้างการอ่านออกเสียงบท อ่านออกเสียงกลอนสุภาพเนาะแล้วก็ ไม่มาเอา นิ่งไปอะ อันที่สองกลอนบทละครนะคะอันที่สามกลอนเสภา เนาะอันที่สี่โครงสี่สุภาพนะคะ อันที่ห้า กาบยานี11แล้วก็6กาบฉบัง16อันนี้บทนี้เดี๋ยวเราจะได้ท่อง ในเทอมที่2นะคะภาคเรียนที่2เนาะ เป็นเรื่องบทภาคเอราวัณนะคะแต่ ในภาคเรียนที่1เนี่ยเราจะได้ท่องบทอาขยานหลัก ก็คืออิสรยานภาสิทธิ์นะคะ อิสรยานภาสิทธิ์เนาะที่แต่งด้วยกลอนเพลงยาวนะคะครูบอกแล้วว่าลักษณะมันนะจะคล้ายกับกลอนสุภาพนะคะแต่ว่ามันจะแตกต่างจากกลอนสุภาพเนี่ยอยู่แค่2อย่างหลักๆเนาะก็คือกลอนสุภาพไอ้กลอนเพลงยาวเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยวรรคลับนะคะวรรคที่2เนาะก็คือบทแรกของกลอนเพลงยาวเนี่ยมันจะมีแค่3วรรคขณะที่กลอนสุภาพบท1บทเนี่ยมันจะมีอยู่4วรรคนะคะตัวอย่างที่ขึ้นต้นของเรื่องเราเนี่ยคืออันนี้นะคะ อิสรยานชาญกรอักษรสารเนี่ยเทศนาคำไทยให้เป็นทานโดยตำนานสุภอัศสวัสดีนะคะอันนี้ให้หนูดูผังเนาะการอ่านกลอนเพลงยาวนะคะ เนาะแล้วอันลักษณะที่2ก็คือมันจะลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ยนะคะแต่กลอนสุภาพเนี่ยไม่จำเป็นเนาะสัมผัสก็มีตามนี้อันนี้เป็นบทนะคะที่หนูจะต้อง อ่านนะคะที่หนูจะต้องอ่านแล้วก็ ครูจะให้เราอัดคลิปเนาะอัดคลิปวิดีโอส่งนะคะเดี่ยวนะลูกนะเป็นทำนองนะคะไม่อ่านชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวครูจะให้เราลองแบ่ง วรรคนะคะลองแบ่งวรรคเนาะแป๊บนึงนะลูกนะ เดี๋ยวนะคะ คอมมันช้านิดนึงลูกใจเย็นๆอย่าเพิ่งหลับนะ ใครหลับขอให้ อะไรดี ขอให้ตาเข <laughs> อันนี้มันเขียนได้เนาะ มันใช้ตัวเขียนใน PowerPoint ได้เนาะ แต่มันไม่มาตอนนี้ มันอืดมันอืด โอ้ย อ่ะ เราจะสต็อปตรงนี้ไว้ได้ไหมอ่ะ นักเรียนมาดูการแบ่งวรรค บทดูวรรคแรกลูก ชายข้าว เปลือก หญิงข้าวสารโบราณว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อัชฌาสัยเราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชัง ระวังการผู้ใดดี ดีต่ออย่าก่อกิจ ไหน ถ้ามี8แบ่ง3 2 3ผู้ใดผิด ผ่อนพักอย่าหักหาร10ดีก็ไม่ถึงกับกึ่งพานเป็นชายชาญอย่าเผลอคาด ประมาทชาย รักสั้นนั้นอย่าให้รู้อยู่เพียงสั้นรักยาวนั้นอย่าให้เย่นเกินกฎหมายมิใช่ตายแต่เขา เราก็ตายแงนดูฟ้าอย่าให้อายแก่เทวดาอย่าดูถูกบุญกรรม ว่าทำน้อยน้ำตาลย้อยมากเมื่อไรได้หนักหนาอย่านอนเปล่าเอากระจกยกออกมาส่องดูหน้า เสียทีหนึ่งแล้วจึงนอนนะคะแบ่งวรรคตามนี้นะลูกนะ เข้าใจไหม เอาละไม่ตอบครูก็จะเข้าใจว่า
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ ไม่ต้อง ดูฟังคลิปรอบเดียวพอแล้วเนาะครูไม่ต้องอ่านให้ฟังนะคะ เด็กๆโอเคนะ เอานะ เนาะ ทีนี้งานของเรานะคะ โอ้ย not respond เดี๋ยวใจเย็นๆรอแป๊บนึงนะลูก อ้าว งานของเรานะคะ นะ แคปไปแคปไป บทนี้ไม่ให้สรุปแต่จะให้ไปท่อง หรือจะสรุปว่ามา สรุปอีกไหม
ไม่ดีค่ะ
อะไรนะ
ไม่
สรุปค่ะ
จะสรุปลงสมุดเหรอ สรุปด้วยท่องด้วยใช่ไหม
ท่องอย่างเดียวพอแล้วค่ะ
ท่องอย่างเดียว
ท่องพอแล้วค่ะท่องพอ
อัดคลิปแล้วส่งมาทาง ช่องทางไหนดี LINE
ไลน์ค่ะ
เนาะ โอเค นะคะ ส่งถ้าอายไม่ส่งไลน์กลุ่มก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูนะคะ เรามีกันอยู่แล้วเนาะ โอเคนะ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่า นะคะ อิสรยานภาสิทธิ์ อีกแล้วครับท่าน ตัวหนังสือ ครูที่ไปเอาตัวหนังสือที่ไหนมา ครูที่อีกแล้ว ครูที่อีกแล้ว เดี๋ยวนะค้างหน้านี้ไว้ให้เด็กก่อน เข้าเรื่องใหม่ ระหว่างที่รอครูโหลดฟอนต์ นักเรียนรอครูแป๊บนึงลูก ฟอนต์หลักๆที่เขามีให้ไม่ใช้นะคะ
โปรแกรมใช้ไม่ได้
<laughs> ฟอนต์ที่เขามีให้ไม่ใช้นะคะ เป็นยังไงล่ะ
กำลัง
ต้องเอาออกมาก่อน มันไม่ให้ก๊อป
อยู่ข้างล่าง
ไปไหนแล้ว เราต้องใจเย็นๆ
ไม่ใช่
<laughs> โอเค มา ต้องปิดแล้วเปิดใหม่ไหม ปิดแล้วเปิดใหม่ไหม ปิดนะ แล้วเปิดใหม่ ไม่มาอีกแล้วครับท่าน โอเค อ่ะ มา ได้แล้วได้ละไม่มีปัญหาละอ่ะมาดูเรื่องการอ่านตีความประเมินคุณค่าและแนวคิดที่ได้สู่การแก้ปัญหาชีวิตนะคะ อิสรยานภาษิตเนาะ มาดูความเป็นมาของเรื่องลูกอิสรยานภาษิตเราอ่านว่าอิสรยานภาษิตนะคะเรียกอีกชื่อนึงว่าเพลงยาวเจ้าอิสรยานนะคะโดยมาจากชื่อผู้แต่งเนาะคนแต่งก็คือหม่อมเจ้าอิสรยานนะคะเป็นกวีคนสำคัญในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือรัชกาลที่4นะคะแล้วบวกกับคำว่าภาษิตซึ่งมันหมายถึงถ้อยคำที่มีการกล่าวสืบต่อกันมานะคะดังนั้นอิสรยานภาษิตเนี่ยมันจึงหมายถึงถ้อยคำของหม่อมเจ้าอิสรยานที่ บอกเล่าสืบต่อกันมาเนาะสำหรับที่มาของเรื่องเนี่ยมันเกิดจากความน้อยอกน้อยใจของผู้แต่งนะคะหลังจากที่ถูกตำหนิว่า สติไม่ดีเนาะก็ถ้านักเรียนได้ลองอ่านเนื้อหาข้างในนะนักเรียนก็จะไม่แปลกใจเลยว่าเอ๊ะทำไมกลอนเพลงยาวเนี้ยมันมีเนื้อหาที่มันแฝงไปด้วยน้ำเสียงที่แบบเหน็บแนมประชดประชันหรือบางบทก็จะตัดพ้อต่อว่าหรือน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตตนเองนะคะ ทีนี้มาดู ไม่ขึ้นจ้ะ มาดูประวัติผู้แต่งนะคะขนาดประวัติผู้แต่งก็ยังไม่ละเอียดไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนาะก็คนแต่งก็คือหม่อมเจ้าอิสรยานนะคะเราไม่ทราบพระนามเดิมเนาะแต่ว่าท่านเนี่ยเป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงมหิศวรินท ธารมเรศนะคะ พระองค์เนี่ยทรงผนวดที่วัดบวรนิเวศวิหารนะคะแล้วก็ได้รับพระนามนะคะฉายาว่าอิสรยาโนเนาะก็คือตอนบวชเป็นพระอันนี้เป็นฉายาตอนที่บวชนะคะมีพระชนชีพอยู่ในช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็เขาก็เล่ากันว่าครั้งหนึ่งเนี่ยพระองค์เนี่ยมีพฤติกรรมแปลกประหลาดนะคะทำให้ถูกใครๆเนี่ยมองท่านว่ามองพระองค์ว่าสติไม่ดีเนาะก็ด้วยความน้อยพระทัยน้อยใจนะคะของหม่อมเจ้าอิสรยานเนี่ยก็เลยทรงนิพนธ์นะคะเพลงยาวฉบับนี้ขึ้นมาในเชิงประชดแล้วก็เสียดสีสังคมนะคะประชดเสียดสีสังคมเนาะเดี๋ยวออกจากระบบก่อน อ้าวทีนี้มาดูลักษณะคำประพันธ์ ครูกล่าวไป ข้างต้นแล้วเนาะว่าบทนี้มันแต่งด้วยกลอนเพลงยาวนะคะซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับกลอนสุภาพเนาะแล้วก็มีจุดที่แตกต่างอยู่2หลักก็คือกลอนเพลงยาวจะขึ้นต้นด้วยวรรครับนะคะแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ยเนาะลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ยผังเป็นแบบนี้นะคะจำนวนคำก็จะเท่ากับกลอนสุภาพเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ7ถึง9คำเนาะ7 8 9ได้หมดไม่เกินนี้นะคะกำลังเพลาะเนาะก็สัมผัสนะคะก็คือคำสุดท้าย ของวรรคที่1เนาะจะไปสัมผัสกับคำที่3นะคะของวรรคที่2ลง3ไม่ได้ให้ลง1ลง2ลง3ลง4หรือลง5ได้เท่านี้นะคะ แต่หลักๆเลยคือเขาให้ลงคำที่3นะลูกนะลงคำที่3เนาะถ้ามันไม่ได้จริงๆลง1ก็ได้ลง2ก็ได้ลง4ก็ได้ลง5ก็ได้นะคะแล้วคำสุดท้ายของวรรค ที่2นะคะจะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3คำสุดท้ายของวรรคที่3ก็จะมาสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่4เนาะ ลงคำที่3นะคะถ้าลง3ไม่ได้ก็คือลง1ลง2หรือลง4ลง5พอขึ้นบทต่อไปสัมผัสเหมือนเดิมเลยแต่ว่ามีเพิ่มมา1อย่างก็คือสัมผัสระหว่างบทนะคะก็คือคำสุดท้าย วรรคที่4ของบทต้นจะไปสัมผัสกับ คำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทต่อไปนะคะอ้าวนักเรียนมาดูต่อ จุดประสงค์ในการแต่งลูกจุดประสงค์ในการแต่งเรื่องนี้นะคะจุดมุ่งหมายหลักของการแต่งอิสรยานภาษิตเนี่ยก็คือการสั่งสอนและเตือนใจผู้อ่านนะคะเกี่ยวกับการปฏิบัติตน เมื่อเราต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมเนาะเราจะทำตัวยังไงให้มีความสุขนะคะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเนาะโดยเฉพาะกับคนที่มีอำนาจมากกว่าหรือผู้ที่เขาอาวุโสกว่านะคะ เอามาดูเนื้อเรื่องนะคะเนื้อเรื่อง คร่าวๆเนาะอิสรยานภาษิตเนี่ยบอกแล้วว่ามันจะมีเนื้อหาเชิงสั่งสอนแบบเตือนสตินะคะแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นที่พอใจของผู้อื่นนะโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจมากกว่าเนาะแล้วก็สอนว่าเราเนี่ยควรจะปฏิบัติตนอย่างไรนะคะจึงจะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขทำยังไงจึงจะประสบความสำเร็จถึงจะสมหวังนะคะบางตอนก็จะเน้น เรื่องการเห็นคุณค่าและก็ความสำคัญของผู้อื่นก็คือไม่ให้สบประมาทหรือดูถูกดูแคลนคนอื่นนะคะ โดยทั้งนี้การสอนบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นการกล่าวตรงๆหรือว่าอาจจะใช้ถ้อยคำเชิงประชดประชันนะคะมันก็จะมีแบบ เหน็บแนมเสียดสีอยู่ในบทประพันธ์นั้นเนาะก็มีผู้สันนิษฐานว่าอิสรยานภาษิตเนี่ยอาจจะไม่ใช่บทนิพนธ์ในหม่อมเจ้าอิสรยานเพียงแต่ผู้เดียวเนาะหากแต่พระองค์เนี่ยทรงนิพนธ์ไว้เพียงแต่ตอนแรกๆเท่านั้นนะคะก็คือ พระองค์อาจจะแต่งไว้ถึงแค่วรรคที่ว่าปุถุชนรักกับชังไม่ยั่งยืนเนาะเพราะว่าทำไมเขาถึงสันนิษฐานแบบนั้นเพราะว่า ลีลาการประพันธ์เนี่ยมันจะใช้น้ำเสียงเหน็บแนมประชดประชันส่วนหลังจากบท ปุถุชนรักกับชังไม่ยั่งยืนแล้วเนี่ย จะเป็นของกวีท่านอื่นร่วมประพันธ์เพราะว่า น้ำเสียงมันจะต่างกันออกไปนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นการสอนเรื่องทั่วๆไปเนาะ มีลีลาหรือท่วงทำนองแบบเรียบๆนะคะมุ่งสั่งสอนตามปกตินะคะของคนของจากผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องต่างๆเนาะกวีเขามีประสบการณ์อะไรเขาก็เอามาสอนนะคะแฝงอยู่ในคำสอนนั้นเนาะหมดเวลาซะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มบทนี้กันวันศุกร์นะคะวันศุกร์เดี๋ยวเราเริ่มเนื้อหาเนาะอันนี้กล่าวเกริ่นนำก่อนนะคะระหว่างนี้หนูก็ไป ซ้อมท่องนะคะซ้อมท่องบทอาขยานเนาะ ซ้อมท่องนะคะให้เรียบร้อย เราอาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะ <laughs> เราอาจจะได้เจอกันในห้องเรียนออนไซต์กันเร็วๆนี้ แต่อาจจะไม่เต็ม 100% ถ้าได้ความคืบหน้ายังไงครูก็จะแจ้งให้เราทราบอีกทีนะลูกนะ หลับกันไปหมดแล้วนะจ๊ะโอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะลูกเราเจอกันวันศุกร์นะคะสวัสดีค่ะ นี่ขนาดสวัสดี
ขอบคุณค่ะ